สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องออโต้ไทยไดรฟ์วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับหนึ่งในรถถังที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปี 2026 กับโมเดลใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า Black Widow รถถังสุดล้ำที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการรบในยุคอนาคต ไม่ว่าจะเป็นในสนามรบแบบดั้งเดิม หรือสงครามในลักษณะไฮบริดรถถังรุ่นนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง คล่องตัวและเทคโนโลยีสุดล้ำที่รวมกันอยู่ในร่างของนักล่าที่เงียบงันเหมือนแมงมุมแม่ไม้ดำ Black Widow 2026 ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัทที่มีชื่อเสียงในด้านการออกแบบยุทโธปกรณ์ระดับโลก โดยมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงให้สามารถตอบโต้ภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการผสมผสานระหว่างเกราะป้องกันขั้นสูง เครื่องยนต์พลังแรงสูงระบบควบคุมดิจิทัลและเทคโนโลยีอัตโนมัติที่ล้ำหน้า เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Black Widow มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดุดันทันสมัยเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้มีมุมลาดเพื่อลดพื้นที่สะท้อนของคลื่นเรดาร์ โครงสร้างภายนอกผลิตจากวัสดุคอมโพสิตชนิดพิเศษที่สามารถทนแรงระเบิดได้สูงและมีน้ำหนักเบา ส่งผลให้รถถังมีความคล่องตัวมากขึ้นบนทุกสภาพภูมิประเทศ เกราะของ Black Widow ใช้ระบบเกราะผสมผสานหลายชั้นไม่ว่าจะเป็นเกราะเชิงปฏิกิริยา เกราะนาโนและระบบป้องกันแบบ active ที่สามารถตรวจจับและสกัดกั้นขีปนาวุธหรือหัวรบต่อต้านรถถังได้ก่อนที่จะปะทะเป้าหมาย ความสามารถนี้ทำให้ Black Widow มีโอกาสรอดในสนามรบมากกว่ารถถังทั่วไปหลายเท่า ด้านระบบขับเคลื่อน Black Widow มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบไฮบริดกำลังสูงที่สามารถสร้างแรงม้าได้มากกว่า 1,800 แรงม้าทำให้สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดกว่า 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนเส้นทางขรุขระ นอกจากนี้ยังมีระบบกันสะเทือนแบบ Active ที่สามารถปรับความสูงของตัวรถได้ตามสภาพพื้นผิว ซึ่งช่วยให้สามารถลุยผ่านภูมิประเทศที่ท้าทายได้อย่างง่ายดาย ระบบอาวุธของ Black Widow ก็ไม่น้อยหน้าปืนหลักของรถถังรุ่นนี้คือปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 130 มิลลิเมตร ที่ใช้กระสุนความเร็วสูงรุ่นใหม่ล่าสุด มีอานุภาพทะลุทะลวงเกราะหนาได้อย่างสบาย พร้อมระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติที่ทำให้การยิงแต่ละครั้งรวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น นอกจากนี้ Black Widow ยังติดตั้งป้อมปืนรองแบบควบคุมจากระยะไกลที่ติดกล้องความละเอียดสูงและกล้องอินฟราเรด สามารถตรวจจับเป้าหมายทั้งกลางวันและกลางคืน พร้อมกับระบบยิงมิสไซล์นำวิถีรุ่นใหม่ที่สามารถล็อกเป้าหมายได้อัตโนมัติแม้ในขณะเคลื่อนที่ นี่คือสิ่งที่ทำให้ Black Widow กลายเป็นนักล่าแห่งสนามรบที่แท้จริง ความล้ำหน้าของ Black Widow ไม่ได้มีแค่ระบบอาวุธแต่ยังรวมไปถึงระบบควบคุมดิจิทัลแบบรวมศูนย์ ทั้งระบบ AI ที่ช่วยในการตรวจจับภัยคุกคามวิเคราะห์เป้าหมาย และให้คำแนะนำแก่ผู้บังคับบัญชาแบบเรียลไทม์ รวมถึงระบบสื่อสารที่สามารถเชื่อมต่อกับหน่วยอื่น ๆ และศูนย์บัญชาการได้ตลอดเวลาเพื่อให้การปฏิบัติภารกิจมีประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงสุด ภายในห้องโดยสารก็ถูกออกแบบมาอย่างดี มีระบบควบคุมอุณหภูมิ ระบบกรองอากาศสำหรับสถานการณ์สงครามเคมีชีวภาพ หน้าจอสัมผัสสำหรับแสดงข้อมูลการรบแบบเรียลไทม์ พร้อมเก้าอี้สำหรับผู้บังคับการ พลปืนและพลขับที่ให้ความสบายและความปลอดภัยสูงสุด แม้จะมีเทคโนโลยีมากมายแต่ Black Widow ก็ยังเน้นที่ความง่ายในการใช้งาน โดยมีระบบฝึกจำลองที่สามารถให้ลูกเรือฝึกซ้อมได้จากในรถโดยไม่ต้องลงสนามจริง ทำให้ลดต้นทุนการฝึกและเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานเมื่อถึงเวลาออกภาคสนามจริง อีกหนึ่งจุดเด่นของ Black Widow คือการออกแบบให้สามารถปรับแต่งโมดูลต่างๆ ได้ตามความต้องการของภารกิจเช่นการติดตั้งระบบโดรนสำหรับลาดตระเวน ระบบรบอิเล็กทรอนิกส์หรือแม้แต่ระบบต่อต้านโดรนในตัวเอง ซึ่งทำให้ Black Widow มีความยืดหยุ่นสูงและสามารถทำงานร่วมกับหน่วยรบในรูปแบบที่หลากหลายได้อย่างลงตัว ในแง่ของความปลอดภัย Black Widow มาพร้อมกับระบบตัดการทำงานฉุกเฉิน ระบบดับเพลิงอัตโนมัติในตัวรถและระบบแจ้งเตือนการเจาะเกราะหรือการบุกรุกจากภายนอก ทำให้ลูกเรือสามารถหนีภัยหรือรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็ว แม้จะเป็นเพียงต้นแบบในช่วงเริ่มต้น แต่มีรายงานว่า Black Widow ได้ผ่านการทดสอบภาคสนามอย่างเข้มข้นในหลายประเทศ และได้รับผลตอบรับที่ยอดเยี่ยมจากกองทัพที่ได้ทดลองใช้งาน ทำให้หลายฝ่ายคาดการณ์ว่า Black Widow จะกลายเป็นหนึ่งในรถถังที่เปลี่ยนเกมรบในศตวรรษที่ 21 อย่างแน่นอน ปัจจุบันมีข่าวลือว่าหลายประเทศในเอเชียและตะวันออกกลางให้ความสนใจที่จะจัดซื้อ Black Widow เข้าประจำการภายในปี 2027 และอาจจะกลายเป็นกำลังหลักของกองทัพในหลายสมรภูมิ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงและต้องการเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเพื่อความได้เปรียบ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับ Black Widow รุ่นใหม่ปี 2026 ที่หลายคนกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด ทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีความสามารถและแนวโน้มที่จะเป็นมาตรฐานใหม่ของรถถังในอนาคต ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโต้ไทยไดรของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ทำให้